The young Tatsuya knows how to get things done.
I will ensure the Yagami name lives on.
First blood.
ช่วยด้วย พบศัตรูแล้ว ตามมา พบศัตรูแล้ว ช่วยด้วย คิว cooldown อยู่ พบศัตรูแล้ว ช่วยด้วย
Double kill.
ไปตรงนั้น
First blood.
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
Double kill.
ขอบคุณนะ
Triple kill.
Ace!
พี่มาแล้วจ้า พี่มาแล้วจ้า เปรี้ยวจังอ่ะ ก็มาเด้ไอ้น้อง
First blood. Triple kill.
ของอยู่นี่ ขอบคุณนะ
ปลดล็อก buff อี พี รวดเร็วให้ทุกคนแล้ว
ช่วยด้วย
ไปตรงนั้น
ขอบคุณนะ
First blood. Double kill.
เพิ่มความเร็วให้ทุกคนแล้ว
ของอยู่นี่ ของอยู่นี่
First blood. Triple kill.